ชาวราศีกุมนะฮะดาวพฤหัสย้ายนะครับในรอบ สิบสอง ปีได้ตำแหน่งราชาโชคหรือว่าเป็นการย้ายครั้งสำคัญนะครับคนราศีกุมจะได้เรื่องอะไรดีๆแล้วก็เฮงเป็นพิเศษนะครับเรียกว่ามันมีเรื่องที่ดีๆนะครับแล้วก็มีความเฮงในมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยพบเจอด้วยนะครับในช่วงจากนี้ไปหนึ่งปีครับคือย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับหนึ่งปีจากนี้นะฮะเรียกว่าถ้ารถไฟขบวนโชคลาภโชคดีมาคุณไปโฟกัสถูกจุดนะครับในเรื่องอะไรที่จะบอกเราจังตั้งเลขต่างๆเหล่านี้นะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จยาวๆนะครับจากนี้ไปหนึ่งปีนะครับอย่างน้อยหนึ่งปีนะเดี๋ยวบอกโอ้หนึ่งปีแล้วพอหมดปีแล้วปีถัดไปจะแย่หรือเปล่าเดี๋ยวเขามาว่ากันนะฮะมาดูครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์นะฮะเรื่องแรกครับดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเป็นดาวแห่งโชคลาภโชคดีความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะคนราศีกุมเนี่ยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเงินทองและเป็นตัวแทนโชคลาภโดยตรงด้วยนะครับจะโคจรย้ายไปเรือนภพสหัชชะนะครับเรียกว่าเป็นราชาโชคมันหมายถึงคุณจะมีสังคมใหม่ๆคุณจะมีสังคมหรือคนรู้จักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีขึ้นคุณจะรู้จักนะครับคนที่เหมือนกับเป็นคู่บุญนะฮะเขาคู่บุญแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งมองว่าเป็นเรื่องของแฟนอย่างเดียวนะครับบางทีอาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าเป็นคนรู้จักนะครับหรือว่าเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะครับในอดีตเราบอกอย่างนี้นะฮะแล้วโอเคอยู่ๆนะครับก็มีเหตุปัจจัยให้จากนี้ไปนะครับหนึ่งปีเนี่ยมีคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือดูแลยามคุณเดือดร้อนยามคุณมีปัญหายามคุณมีความทุกข์วิตกกังวลนะครับก็เรียกว่ามีคนคอย support นะครับแล้วก็คอยให้ไอเดียให้ที่ปรึกษานะครับให้การปรึกษาเรื่องต่างๆนานาของเรานะครับทีนี้ครับมันมีจุดเด่นอีกอย่างครับคนราศีกุมนะฮะดาวพฤหัสนะครับอยู่ตำแหน่งนี้ถ้าใครที่ เล็งเรื่องของรถไว้นะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเจอนะฮะแต่ว่าถ้าแบบมองมองไว้นะครับแล้วไม่รู้ว่าเออเมื่อไหร่จะได้สักทีครับบางคนอยากมียานพาหนะนะฮะโอเคครับจังหวะเนี้ยคุณจะมีเหตุปัจจัยนะครับให้ได้ซื้อหรือให้ได้ผ่อนอ่าอะไรเหล่านี้ครับหรือซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับอะไรก็ตามที่คุณจะมีความสุขนะครับในการที่จะได้บางสิ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะครับคำว่ายานพาหนะทีนี้ไม่ใช่ว่าต้องเป็นรถนะครับรถยนต์อย่างเดียวนะฮะบางคนมี เรียกว่าฐานะนะครับในการที่จะซื้อได้โอเคอยากได้มอเตอร์ไซค์นะครับโอเคก็มีโอกาสสำเร็จนะครับมันจะมีช่องทางการหาเงินหรือช่องทางการมีคนเปิดโอกาสให้คุณผ่อนนะครับก็จะผ่อนสำเร็จด้วยนะฉะนั้นใครที่อยู่ราศีกุมนะครับมันจะมีข่าวดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะครับจากนี้ไปนะแต่ว่าบางคนไม่ได้แบบต้องการฮะเพราะมีครบแล้วนะครับไม่อยากจะซื้อไม่อยากจะขายไม่อยากจะทำอะไรก็ตามนะฮะมันก็จะเป็นนะครับถูกเรื่องของสังคมใหม่ๆนะครับคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลือโดยตรงนะครับใครที่ไม่เคยช่วยเหลือมาก่อนอยู่ๆก็มาช่วยเหลือนะครับได้ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ได้เต็มที่มากกว่าเดิมนะครับอีกประการครับในช่วงนี้ มันเป็นก็เรียกว่ามุมดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งสหัชชะคือการเดินทางนะฮะมีโอกาส เที่ยวบ่อยขึ้นนะครับนี่ใครที่แบบอยากไปไหนบ้างนะฮะบางคนอยากไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับบางคนไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะครับอาจจะมีช่องทางต่างๆนะแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนต้องเป็นต้องไปต่างประเทศกันหมดนะครับไม่ขนาดนั้นนะฮะบางคนเขา ต้องการนะครับหรือมี ปริมาณของฐานะการเงินหรือว่าสภาพความคล่องตัวในการที่จะลาหยุดอะไรพวกนี้ครับได้แค่ต่างจังหวัดแต่ว่าเป็นจังหวัดที่เราพึงพอใจหรืออยากไปมานานนะครับก็จะสำเร็จนะฉะนั้นคนราศีกุมนะฮะจังหวะชีวิตอย่างที่ไปคุณเที่ยวบ่อยขึ้นนะให้สังเกตดีๆครับสมัย ปีสองสามปีที่ผ่านมาคุณอาจจะติดล็อกนะครับด้วยงานด้วยอะไรก็ตามนะครับ จากนี้ไปสหชาคือการเปิดโลกนะครับคล้ายๆกับการที่เราอยู่เป็นที่เป็นทางบางคนบางคนบางตำราเรียกว่าเหมือนอยู่ในถ้ำแล้วออกจากถ้ำนะแต่ว่าผมก็มองว่าคุณอาจจะมีสังคมใหม่ๆนะครับใน สายงานต่างๆนะครับบางคนอาจจะ เรียกว่าเรียนรู้เรื่องงานอดิเรกนะครับหรือว่ามีงานอดิเรกที่เราชอบนะครับแล้วอยู่ๆคุณก็จะได้รู้จักคนเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนะหรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนะครับคือคุณจะมีสังคมในรูปแบบที่ดีขึ้นแล้วก็คนที่สังคมที่เกื้อกูลกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเข้ามาในชีวิตแล้วคุณจะได้เจอคู่บุญก็คือเจอเพื่อนหรือคนรู้จักนะครับใหม่ๆที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลจากนี้ไปยาวๆได้แล้วก็มีคนอำนวยความสะดวกนะครับใครที่ชีวิตไม่ค่อยมี คนอำนวยความสะดวกเลยนะฮะต้องอำนวยความสะดวกเขาอย่างเดียวนะครับจากนี้ไปมันจะมีคนอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องต่างๆบ่อยขึ้นนะฮะให้แบบสังเกตดีๆนะสมมติว่าแต่ละคนอาจจะไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยมีคน take care ดูแลหรือว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยได้จากนี้ไปมันจะได้บ่อยขึ้นนะครับอาจจะไม่แบบทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นที่จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดูแลนะฮะหรือว่าให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆที่ปกติเรามักจะไม่ค่อยได้หรือเรื่องเหล่านี้ก็จะได้ครับเดินทางไปไหนนะฮะปกตินะครับไม่เคยมีที่จอดรถเลยอ่าเออทำไมช่วงนี้จากนี้ไปแม่มันว่างตรงนั้นพอดีพอดีเองครับตรงนั้นอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันเฮง หลายๆทางนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมให้ให้ดูข้อสังเกตนะครับว่าจากนี้ไปไปไหนมาไหนกูจะมีความสบายขึ้นหรือว่าเอามีคนอำนวยความสะดวกแบบแปลกๆเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วยเหลือแบบเออบางทีก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนช่วยก็มีคนช่วยนะฮะนี่ครับคือสิ่งที่ดาวพฤหัสย้ายนะครับในรอบนี้นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับปีนี้ถึงวันที่สามสิบเมษายนครับปีสองห้าหกเจ็ดคือปีหน้านะครับหนึ่งปีจากนี้ไปนะครับยังมีทางครับช่วงนี้ถ้าใครที่แบบ สอบแข่งขันนะฮะหรือว่าจะชิงรางวัลบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องไปแข่งนะฮะในเรื่องของการงานกับใครก็ตามนะครับบางทีเป็นคู่แคนดิเดตที่จะ ตัดสินในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเนี่ยคุณก็จะสำเร็จหรือชนะเขานะมันเป็นจังหวะที่มีคนอุปถัมภ์ช้ำค้ำชูนะฮะหรือว่าอย่างนะครับคือเดินทางไปไหนมาไหนมีโชคมีลาภมากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นใครที่ทำงานเนาะเป็นเซลล์นะฮะบางคนอาจจะทำงานที่ต้องติดต่อคนมากหน้าหลายตาครับในรูปแบบต่างๆไม่ใช่จำเป็นที่ต้องออกเดินทางด้วยขาอย่างเดียวนะครับบางทีคนที่ทำงานที่ประเภทแบบใช้โซเชียลในการติดต่อนะครับคุณจะมีความสำเร็จบ่อยขึ้นแปลว่าเงินจะเข้ามากขึ้นนะครับถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของของการติดต่อและสำเร็จปุ๊บก็จะเป็นเงินเข้าก็แปลว่าจากนี้ไปจากหนึ่งปีนะครับเงินมันจะเข้ามากกว่าเดิมเพราะว่ามันจะติดต่อสำเร็จได้บ่อยขึ้นถี่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ใครที่ เคยช่วยเหลือนะครับเรามาก่อนถ้าก็จะช่วยเหลือเราได้ดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็จะยืนได้ด้วยตัวเองได้ขาแข็งแรงขึ้นนะครับปกติเรื่องต่างๆอาจจะต้องขอใครช่วยแต่จากนี้ไปอ้าวกลายเป็นว่าเออมีคนช่วยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีคนช่วยเราก็อยู่ด้วยตัวเองได้นะครับคือถ้ามาก็มาแบบฟลุกๆในการช่วยเหลือแต่ถ้า ปกติมีคนช่วยแต่ถ้าณปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับคุณก็จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้สบายด้วยนะฮะไม่ใช่ต้องลำบากนะครับเนี่ยฮะคือความเฮงของคนราศีกุมนะครับจากนี้ไปแปลว่าคุณมีไอเดียอะไรที่คุณอยากทำคุณทำซะคุณมีคนรู้จักนะครับอยากติดต่อเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาก็สำเร็จถ้ามีไอเดียที่จะซื้อรถนะครับหรือว่าจะผ่อนรถนะครับหรือจะมี อยากจะเรียนนะฮะคอร์สพิเศษเรื่องอะไรก็ตามคุณจะมีสังคมใหม่ไงฮะและสังคมที่ดีด้วยหรือว่ามีโอกาสที่จะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเกี่ยวข้องกับรถหรืออะไรรถอะไรก็ตามนะครับที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆนานาในช่วงจากนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็มีนัยยะอย่างครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะมุมดาวถ้าใครที่ไม่เคยมีคนช่วยเหลือนะฮะก็จะมีคนช่วยเหลือครับมันจะมีข่าวดีๆสำหรับคนที่เข้ามาช่วยเหลือโอ้โหแบบที่เราพึงพอใจนะครับแล้วก็มีเสน่ห์มากกว่าเดิมด้วยนะครับในช่วงจากนี้ไปเพราะว่าแต่มันจะมีข้อนึงนะฮะคือมันจะคิดมากฟุ้งซ่านมากกว่าเดิมครับไม่ใช่ว่าต้องดีอย่างเดียวนะฮะช่วงนี้นะครับมันจะคิดมากฟุ้งซ่านเครียดวิตกกังวลหรือเครียดแฝงมากกว่าเดิมอาจจะเป็นที่ภารกิจที่คุณใหญ่ขึ้นหรือว่าคุณต้องดูแลอะไรหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณก็จะเครียดวิตกกังวลว่าคุณจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าคุณจะมีปัญหาหรือเปล่าแบบนี้นะครับก็ให้รู้ว่าคุณสามารถทำได้นะเมื่อไหร่ที่มีโอกาสมาให้รับไว้นะครับอย่าปฏิเสธนะฮะบางทีโอกาสนั้นมันมารอบเดียวด้วยนะครับที่เราปล่อยให้มันผ่านไปนะครับจากนั้นบางอย่างคุณล็อกไว้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าทำไม่ได้นะครับผมกลัวอย่างเดียวว่าคุณจะไม่รับงานมากกว่านะฮะเพราะว่าโอกาสจังหวะมาเนี่ยถ้าผ่านเลยไปเนี่ยบางอย่างมันจะไม่มาอีกแล้วนะครับดังนั้นคว้าโอกาสไว้มันมาแน่นอนแล้วก็สามารถทำได้ด้วยแน่นอนด้วยเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากนี้ไปเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนบางคนอยากจะอย่างที่บอกครับไปต่างจังหวัดไกลๆหรือไปต่างประเทศในช่วงขวบปีจากนี้ไปนะครับจะได้ไปด้วยนะครับมันมีอะไรที่พิเศษพิเศษสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นสังคมคนดีๆคนช่วยเหลือคน support เราดีขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพบเจอนะครับจากนี้ไปนะสำหรับคนราศีกุมนะฮะและมีดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำเร็จด้วยนะครับลองดูนะฮะเรื่องของทะเบียนรถนะครับนี่ทะเบียนรถนะ แต่เรามีทะเบียนรถบางคนบอกถามว่าคันไหนอ่าบางคนบ้านมีสองสามคันคุณก็ลองสุ่มดูก็ได้นะฮะคนมันจะดวงจะถูกนะฮะยังไงก็ต้องถูกนะครับแต่ว่าให้ผมก็ตีวงแคบหน่อยว่ามันจะอยู่แถวๆนะครับทะเบียนรถเรามันจะออกบ่อยขึ้นนะครับมันจะสลับไปสลับมาอะไรก็ตามนะครับแต่จะออกบ่อยขึ้นนะครับจากนี้ไปหนึ่งปีนะมันจะวนเวียนกลับไปกลับมาสลับนู่นสลับนี่นี่แหละนะฮะถ้าเรารู้อะไรลงล็อกมันก็จะสบายนะครับเนี่ยครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกงวดจากนี้ไปนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วเราจะรู้สึกได้ว่าเออเฮ้ยแหมปีนี้นะครับถี่นะในการที่จะออกตัวเลขของเรานะครับเนี่ยครับคือสิ่งที่คนราศีกุมนะฮะจะได้พบเจอแล้วก็มีความเฮงคือถ้าเมื่อไหร่ที่เดือดร้อนนะครับจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยคุณได้ทันเวลาเสมอนะครับอันนี้จุดเด่นแล้วก็เรื่องของความรักของผมเตือนนิดนึงนะฮะมีโอกาสที่จะมีรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะครับหรือคนที่คุณแบบรู้สึกแบบผูกพันนะฮะเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะครับหรือว่าช่วยเหลือกันกันและกันได้มากกว่าเดิมนะครับมันเป็นจังหวะที่ดวงเรื่องของความรักนะครับใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าตำแหน่งเรือภพสหชาติแปลว่าจากเพื่อนนะครับมาจากเพื่อนมาจากเขาว่าจากเพื่อนคือคุยกันเสมือนประหนึ่งเพื่อนก่อนนะครับไม่ใช่บอกอยู่ๆมาจีบเราเลยอันนี้ยากหน่อยแต่ถ้าโอเครู้จักกันสักระยะหนึ่งคุยไปคุยมานะครับแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออผูกพันกันในระดับหนึ่งนะครับโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์มันจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับโอเคฮะดวงเด่นประมาณนี้แหละนะครับขอให้โชคดีครับถือว่าดวงปีนี้พฤหัสมารอบนี้ทำให้เฮงขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ฮะสวัสดีครับ